ครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ครับวันนี้พามาชมไก่เล็กเหมือนเดิมครับ ไก่เล็ก แต่เป็นชั้นหลานบิ๊กกัฟเลยนะครับ ชุดนี้นะครับ ก็นำพ่อพันธุ์ลูกชายเจ้าบิ๊กกัฟเข้ามาทำนะครับ ตัวนี้สีเหมือนพ่อเลยครับ สีเป็นบิ๊กกัฟดำเทพดีลาแดงแล้วก็ลำยองครับสายส่วนสายแม่เป็นแสนกลนะแสนกลแดงหล่อนะครับสำหรับชุดนี้นะครับ คู่นี้นะครับนี่ฮะก็พามาชมครับ คู่นี้เป็นผู้เมียนะครับ ตัวผู้ก็อายุได้ครบ2 เดือนเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ฮะ2 เดือนละนะครับ ตัวใหญ่สีขนออกแล้วนะครับนะฮะก็อันนี้เป็นตัวเมียครับ ตัวเมียก็สวยครับ คึกดีนะทั้งสองตัวนะครับนี่ฮะสวยครับสำหรับชุดนี้นะครับ เป็นผู้เมียนะครับ ก็2 เดือนนะครับ ก็สนใจก็เอาไปเลี้ยงไว้ดูเล่นนะครับ ก็นี่ฮะแต่เป็นสายพันธุ์ดีนะครับ เอาไปเลี้ยงไว้ดูเล่น แต่เป็นสายพันธุ์ดี เอาไปเพาะพัฒนานะครับเอาไปปล่อยไว้ให้มันโตนะครับนะฮะดูแข้งดูขาตัวนี้ขาใหญ่หน่อยนึงครับ ตัวนี้ก็สวยครับนี่ฮะดูแข้งดูขาหน่อย เกล็ดสวยมากครับตัวนี้เนี่ยฮะเกล็ดเขาจะเป็นแบบนี้นะครับสีหน้าตานะฮะเป็นไก่ที่เปรี้ยวนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ เปรี้ยวนะครับอันนี้คือหลานบิ๊กกัฟเลยนะครับอ่ะทีนี้มาดูหลานมหานครนะครับ มหานครนี่ฮะแม่แสนกลเหมือนกันนะครับอันนี้มหานครแม่แสนกลเป็นตัวเมียครับตัวนี้นี่ฮะเป็นชั้นหลานนะครับนะฮะก็มีตัวผู้ดีๆ เอาไปผสมนะครับนี่ฮะสวยเลยครับแม่นี้ให้ดูชัดๆนะฮะจับขึ้นมาเป็นออกสีออกแดงๆทองๆนะครับไปมาดูอีกแม่หนึ่งครับ แม่นี้ก็สวยเหมือนกันครับนี่ฮะเป็นขาวๆนวลๆครับ แม่นี้นะฮะใครที่อยากได้นะครับไปทำสายพันธุ์นะครับนี่ฮะสวยครับอ่ะทีนี้เรามาดูหลานบิ๊กกัฟอีกชุดหนึ่งแต่ว่าชุดนี้ยังรับไม่ได้นะครับ ก็ให้ดูไว้ก่อนนะครับเผื่อชอบนะครับนี่ฮะก็เหมือนกันครับบิ๊กกัฟอันนี้บิ๊กกัฟเต็งหนึ่งนะครับสองตัวนี้นะครับนี่ฮะบิ๊กกัฟเต็งหนึ่งส่วนนี้บิ๊กกัฟแสนกลนะครับนี่บิ๊กกัฟแสนกลมหานครนะครับเนี่ยสีจะออกเหมือนเยียๆครับอ่ะนี่ตัวนี้สวยตัวผู้โอเคครับคลิปนี้ยาวอีกแล้วครับ3 นาที คลิปหน้าไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ